ตอนการทำอะไรนะ สาวไหม <laughs> สาวไหม
ดักแด้
สาวดักแด้ เอาแล้วจะเอาออกจังใดล่ะแม่บัดนี้ เก็บเอาทีละ
เดี๋ยวมันก็ฟูออก
เหรอ
ต้มไปจนโดนมันก็ฟูออก
มันจะฟูออกเป็นตัวไผตัวมันแม่นบ่
อืม
เอาเขาเจ้าบ่สาวเอาบ่คือได้เอาออกเป็นก้อนแบบนี้
เขาสาวเอาแล้ว จนบ่มีไหมล่ะ
อันนี้ขั้นตอนการเอาดักแด้ออกเนาะค่ะ
อืม
บ่เฮ็ดบ่เป็นหรอก โอ้ หอม ดักแด้ มาเลยจ้า FC ทุกคนมากินดักแด้กับป้าอ้อย สวัสดีนะคะป้าอ้อยลืมสวัสดีเมื่อกี้ หอม ป้าอ้อยก็ซื้อแต่ไอ้ที่ว่ามันเขาเฮ็ดสำเร็จอยู่ในถุงเนาะค่ะ
อันตัวใหญ่แม่นบ่
แม่นจ้ะที่หนูซื้อมาเมื่อนั้นน่ะตัวอวบๆอันนี้เฮาเฮ็ดเองเนาะ
ตัวใหญ่ มันบ่แซ่บคือ ของเขาเลี้ยงเองแซ่บ
อันนี้ของเพิ่นเลี้ยงเอง ที่ป้าอ้อยซื้อมาในตลาดมันจะตัวอวบใหญ่ อันนี้ยังหอมเลยค่ะป้าอ้อยก็เห็น ตอนเป็นเด็กน้อยป้าอ้อย เคยเห็นย่าเราเฮ็ดเนาะย่าเราอยู่เป็นคนชัยภูมิเนาะค่ะเขาเจ้าจะเลี้ยงไหมป้าอ้อยเคยไปเก็บใบหม่อนเลี้ยงนำเพิ่นอยู่เทื่อนึง ป้าอ้อยเห็นตัว เขาเจ้าเอิ้นนะเขาเจ้าเอิ้นเห็นตัวอะไรวะตัวไหมหรือตัวหม่อนนี่ล่ะ มันเป็นหนอนเนาะ อยู่ในกระด้ง ย่าเราให้ป้าอ้อยเอา ใบหม่อนไปให้กิน ป้าอ้อยเห็นป้าอ้อยย้านป้าอ้อยไห้ว่าซั่น มันเป็นตาย้านเนาะขามันหลายป้าอ้อยย้านตัวบุ้งเนาะค่ะเนาะ อย่างงามเลย ย้านตัวบุ้งแต่กินตัวไหม ย้านตัวหนอนแต่กินตัวดักแด้ เขาเรียกว่าอะไรอุ๊ยเขาเรียกว่าเกลียดตัวกิน อะไรนะเกลียดตัวกินไข่กินปลาไหลกิน ปลาไหลกินน้ำแกงมาเนาะ เขาลำน้ำจำตอนบ้านป้าอ้อยเอิ้นเนาะ คือกินเอียนกินแต่น้ำบ่กินโตเพิ่นว่า นี่นะ งามดีขนาดเนาะค่ะ เป็นก้อนๆเนี่ย นี่มันฟูออกแล้ว มันออกเป็นตัวไผตัวมันเนาะค่ะนี่ ต้มไปเรื่อยๆแต่ข้าวเป็นเด็กน้อยป้าอ้อยไปนั่งเฝ้าเบิ่งผู้เฒ่าเขาเจ้าสาวเนาะ ออกมากินจนอิ่ม บ้านพ่อป้าอ้อยอยู่ชัยภูมิเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าจะทอไหม ตำไหมกันเบิดบ้านนะคะ อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดคือกัน แต่ว่าป้าอ้อยบ่ฮู้ทางไปเนาะ ป้าอ้อยก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งเขาเจ้าทอเนาะค่ะเนาะ กินข้าวกินน้ำเสร็จก็จะพากันเดินทางนะคะ FC จ้า ผู้ใดกลับไปสู้ต่อ ทำงานต่อก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัย เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ ป้าอ้อยก็จะกลับวันนี้นะคะ ขอให้ FC มีโชคกันทุกคนนะคะเนาะ มื้อนี้วันที่ 16 โอ้ หอมหอม หอมแฮง อันนี้ก็แกงขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะ ขี้เหล็กใส่กะทิ หม้อใหญ่เลย แซ่บๆ หอมๆ แต่ตอนแกงบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะ ไก่หลังบ้าน อุ้ย มีของที่ป้าอ้อยมักพร้อม พี่น้องฮู้จักบ่จ๊ะนี่ เครือหมอน้อย บ้านป้าอ้อยเอิ้นหมอน้อยเนาะค่ะเนาะ เอาไปให้ย่องแล้วมันจะเป็นวุ้นๆ นะคะ มันจะเป็นยาเย็นนะคะนี่ อันนี้กะเบี้ยพวกผักอีตู่ ใบแมงลักอะเนาะค่ะเนาะ ไก่มาเขี่ยจนเบิดเลย แล้วก็จะมีต้นผักปัง ต้นบวบ ตะไคร้ สวนเล็กๆ แต่มากด้วยความสุข ไก่น้อยเพิ่นติดตะข่าย <coughs> ตามันคือแตกออกจังซั่นนะ ไก่น้อย <coughs> เพิ่นตกออกจากคอนบ่ เมื่อคืนป้าอ้อยว่าฝนจะตก มันก็บ่ตกเนาะเนาะ ฟ้ามาเลื่อมแมบแมบแมบ แต่ไปตกทางอื่น ใบกล้วยสวยๆ ป้าอ้อยอยากแหกเอาไปกรุงเทพฯนำ เอาไปเฮ็ดขนมห่อหมก แต่มันบ่แม่นของเจ้าของเนาะ ของคนอื่นเนาะค่ะ ก็เลยบ่กล้าตัดของเพิ่น มะม่วงก็ดกดก มันเป็นมะม่วงไข่เนาะค่ะ มันเย็น เบิ่งไก่มันมานอน ส่วนป่านั้นป้าอ้อยบ่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไร มันน่าจะเป็นทูนหรือเป็นบ่อนหรือเปล่า ต้นเผือกก็บ่น่าจะใช่ นี่ เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ <coughs> ทางนี้ก็มีเล้าหนึ่งนะคะ มันเป็นเล้าโบราณอะ เล้าโบราณนี่เนาะค่ะเนาะ ทางบ้านป้าอ้อยบ่มีแล้ว ซุมื้อนี้เขาเจ้ารื้อถิ่มหมด แล้วก็เอาใส่กระสอบตั้งไว้ในบ้านเลยเนาะค่ะ เขาเจ้าบ่ใส่เล้าละ แต่ก่อนเขาเจ้าจะเอาข้าวขึ้นเล้า มันจะเป็นเล้าแบบนี้แหละ ซุมื้อนี้บ่มีแหละ เบิ่งใบมะขามอ่อน ต้มใส่ปลา แซ่บๆ เลย
หนีเลย มีภาษาไปเที่ยวโน่นไป
โอ้ สวยจังเลย
ใบมะขามอ่อนเนาะค่ะเนาะ
นี่แน่แม่กล่องลูก
เมื่อคืนนี่ป้าอ้อยจักฝันอีหยัง ป้าอ้อยย้านหวยออกตัวเก่าอยู่ ฝันเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆ เนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็บ่มีหยังหลาย กะที่คลิปนี้เป็นคลิปถ่ายอยู่บ้านเฮา คลิปล่าสุดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปก็พุ้นล่ะ เจอกันคลิปที่กรุงเทพฯ เนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใด ป้าอ้อยมักอย่างหนึ่งอยู่บ้านเฮา อากาศมันดีเนาะค่ะ ถึงมันจะร้อนแต่มันก็บ่ขิวควัน บ่มีควันพิษเนาะค่ะเนาะ ดีไปอย่างหนึ่ง จ้า ป้าอ้อยก็ขอให้ FC เดินทางปลอดภัยกันทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ที่กลับไปสู้งานต่อที่กรุงเทพฯ หรือหาเงินในทุกๆ ที่เนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็บ่มีหยังหลายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้อยแหน่เด้อค่ะเด้อ ไปละค่ะ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ FC รักนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย